อ้าวมาอีกแล้วเผาใหม่แล้วเผาใหม่แล้วครับผมหนูทองมาอีกแล้ว มาดิ มาดิ ส้มมาดิถุงเงินมาดิถุงเงินถุงทองมาดิอีกรอบหนึ่งดิอ้าวส้มกับถุงเงินถุงทองครับมาดิ เอา ดู ไปครับผม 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 ได้มา20 บาทนะไป มาครับ ส้มมา วายมา เอ้ยเอาไปดิรางวัลก้อนโต100 บาทไปดิ
คำเตือน โปรดใช้จักรยานในการรับชมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กันกับสล็อต888hd นะจ๊ะ ก็อยู่กันกับสล็อต888แตกง่ายนะครับ อยู่กับช่องสล็อต888hd นะ ก็วันนี้ ผมจะมาเล่นเกม Fortune Mouse นะหรือว่าหนูแห่งโชคลาภนะครับ ก็เป็นเกม สล็อตค่าย PG นะ กับงบ300นะครับ bet 5 บาทไปเริ่มกันเลย มาเด้มา ก็อยู่กับสล็อตหนูทองนะครับค่าย PG นะอยู่กับเว็บสล็อต888HD นะครับ ไปกันต่อเลย ไปเลยครับอ่ะมาผม bet 5 บาทนะ เข้าครับผมประทัดมา15 บาท ไปกันต่อ หนูนำโชคอ้าวมาอีกแล้ว10 บาทไป ถือว่าสล็อตแตกง่าย แตกง่ายจริงๆนะสล็อต888นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองปรับเป็น10 บาทดูสิ จะเข้าไหมไป กันต่อครับผม ไปเลยยาวๆไปอ้าวมาอีกแล้ว บอกเลยครับว่า สล็อต888เนี่ยแตกง่ายมากค่ายเนี้ย คือแบบเขา แจกหนักจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็ม คือสล็อตเนี้ยสุดๆแล้วไปมาดิ อ้าวมาดิครับเอ้ย มาอีกแล้วไปดิ ต่อกันไปยาวๆไปกับ Fortune mouse นะ หรือว่าหนูแห่งโชคลาภนะครับ เฮ้ย มาอีกแล้ว10 บาทไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะก็ มาเดี๋ยวลองเบ็ด1 บาทสิเข้าไหม ค่อยๆเล่นนะทุกคน แต่บอกเลยว่าสล็อต888เนี่ยแตกง่ายมากนะครับกับค่ายสล็อต888นะ ไปกันเลย ยาวไปนะ วายมาอีก2นะครับ อ้าวมาอีกแล้วส้มมา ถั่วมาครับ ไปครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะคน ไปกันต่อครับ ยาวไปยาวไป อ้าวมา ส้ม ส้มกับถั่วนะ ส้มมาอีกแล้วครับไปเลย ยาวไป ก็อย่าลืมทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่อง slot888hd ด้วยนะจ๊ะ ไปกันต่อครับผม เรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆ มาครับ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 วายเข้าครับ ดูดิดูดิ หมุนไปอีกดิ หมุนดิ ส้มมาดิ มาดิวายมาดิ อ้าว เนี่ยบอกแล้วเนี่ย เบ็ดบาทเดียวก็แตกอยู่นะ แต่ว่าทุกคนห้ามใจร้อนนะครับทุกคนต้องใจเย็นๆนะค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะ อย่าใจร้อนบอกแล้วของอย่างนี้ต้องใช้เวลานะ ไป มาอีกแล้ว เห็นไหมบอกแล้วว่าสล็อต888แตกง่ายนะกับค่ายสล็อต888นะครับ ไปต่อไป ประทัดมาครับ ถั่วมา วายมา3ครับผมบวกถั่ว ไปดิ บอกเลยนะสำหรับใครที่เล่นไม่แตกนะให้มาเล่นกับค่ายสล็อต888นะครับเว็บ สล็อต888hd นะครับ มาอีกละ ไปดิ มาดินี่ไง นี่ไง นี่ไงอาจจะไม่ได้แตกแบบเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนแบบ คนอื่นที่เขาแตกกันนะแต่ว่า ก็ถือว่าเอาเรื่องนะ ค่ายเนี้ยครับ บอกเลยไม่ทำให้ผิดหวัง เดี๋ยวผมจะลองปรับ bet ดูอีกสักหนึ่งรอบนะครับทุกคน ว่า จะโอเคไหม3 บาทดูสิ อ่ะ ลองดู3 บาทมั้ง เอ้า27 บาทไปดิ เอ้ย ปรับเบ็ดแล้วดีขึ้นนะ ไปครับ วายเข้าละหนึ่ง ต้มเข้าอีกครับ ไปดิอ้าววายเข้าอีกละหนึ่ง ประทัดมาดิ ไปดิมาดิประทัดมาอีกแล้วนี่ไง บอกแล้วสล็อต888แตกง่ายไปดิ มาดิครับ มาดิครับผมมาดิครับ วายมาอีก3ดูดิ ดูดิดูดิครับดูดิครับ วายมาอีกแล้ว เอาเรื่องกระเบื้องแตกนะวายเข้าอีกแล้วอ่ะมาดิบวกไปอีก9ดิ อ้าว วายเข้าอีกแล้ว เอาเรื่องกระเบื้องแตกไปดิ วายมาอีก2ดิครับวายมาอีก2ครับ วายมาอีก2ดิอ้าวเอาไปดิเอาไปดิ เอาไปดิ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไหนลองเป็น bet 4สิbet 5ดิอ่ะ bet 5มาไหม bet 5จะมาไหมครับ bet 5จะมาไหม bet 5น่าจะไม่มานะ อ่ะ ไป ค่อยๆอ่ะวายมาอีกแล้วตัวหนึ่ง วายมาอีก2บวกไปดิ ไปดิครับไปดิครับ อ้าวนี่ไงประทัดมาอีก30 บาทดิครับผม ไหน ไหน ไหนมาลองดูกันดีไหนลองดูดี อ้าวมาถั่วมาครับถั่วมาดิถั่ว ถั่วมาอีกแล้ว ต่อไป ถั่วมาอีกดิถั่วมาอีกทีนึง อ้าวมาอีกแล้วเผามาอีกแล้วเผามาอีกแล้วครับผมหนูทองมาอีกแล้ว มาดิ มาดิ ส้มมาดิถุงเงินมาดิถุงเงินถุงทองมาดิอีกรอบนึงดิอ้าวส้มกับถุงเงินถุงทองครับมาดิ เอ้า ดูดิ ไปครับผม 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 ได้มาอีก20 บาทนะไป มาครับ ส้มมา วายมา เอ้ย เอาไปดิรางวัลก้อนโต100 บาทไปดิ ไปดิ บอกแล้วว่าสล็อต888แตกง่ายนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่องสล็อต888ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจเล่นนะครับก็กดคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็วันนี้พอละ เล่นพอหอมปากหอมคอนะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวนะทุกคนเมื่อกี้นี่คือแบบ จะไปแล้วนะ แต่ว่า ผมดันกดพลาดนะไปกดปั่นอีกรอบหนึ่งนะแล้วมันก็เข้านะ คืออะไรยังไง ไม่ได้ตั้งใจปั่นด้วยนะคือตรงนี้ไม่ได้ตั้งใจปั่นนะ บอกเลยว่า บอกแบบบังเอิญนะผมจะกด ไปกดปิดนะไปกดปิดแล้วแต่ว่า ดันไปกดปั่นเฉยเลยเข้าอีก100บอกยังไงว่า สล็อต888มันแตกง่ายแตกง่ายแตกจริงแตกแบบ ไม่รู้จะแตกยังไงละ ก็อันนี้ลาแบบจริงจังแล้วนะไปแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ